สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวแถวบ้านนะครับผม ออกมากินข้าวเช้าวันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ Chengdu แล้วนะฮะ ผมเลือกเป็น เกี๊ยวนะครับ เป็นเกี๊ยวในน้ำมันแดงๆนะครับ แล้วก็อันนี้ของอีฟเขาจะเป็น
เส้นอะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใส
เส้นใสๆ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใส ได้มาแล้วครับ เป็นเกี๊ยว เกี๊ยวในน้ำมัน นี่ครับ แป้งเขาจะค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นไส้แบบเป็นหมูแบบนี้
ใส่ไว้
กินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตะกี้ค่าเสียหาย 22 หยวนนะครับ ก็ประมาณ 110 บาท ได้2ชาม คุ้มมาก
ไปแล้วไม่ดูแลแล้ว
ฮะ เดี๋ยวผมจะ ต้องนั่งรถไฟความเร็วสูงไปต่อนะครับ ย้ายเปลี่ยนเมืองนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่สถานีรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเราอยู่เกต B8 นะครับผม จะออกเดินทางนะครับ ในเวลา 11:57 นะครับ เดี๋ยวไปดูว่า จะสามารถเข้าเช็คอินได้เลยหรือเปล่านะครับ คนเยอะมาก เดี๋ยวผมฟลิปกล้องให้ดูนะฮะ คนเยอะมาก ใครจะมาขึ้นรถไฟนะครับ แนะนำว่า เผื่อเวลากันมาเยอะๆเลยนะครับผม เราจะเห็นว่าบางคนก็ต้องวิ่งกันเลยนะ รอบๆสถานีครับ เขาก็จะมีแบบ มีร้านอาหาร มีร้านขายชานมอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ ไม่ต้องกลัวครับ แล้วก็ที่สถานีนะครับ เขาจะมีแบบว่าให้กด น้ำได้นะครับผม ตอนนี้เราหลุดเข้ามา ที่ชานชาลาเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวกำลังจะไปหาของเราอยู่ที่ขบวนที่5ครับ โอ้ ไปไกลเลย เราได้ที่นั่ง A18 นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ที่นั่งเขาจะเป็นแบบ 2-3 นะครับผม A18 โอเคครับ ถึงเรียบร้อยนะครับ A18 นะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมของรถไฟนะฮะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีแบบมีปลั๊กมาให้ด้วย แต่ว่า 3 ที่นั่ง มีปลั๊กให้ปลั๊กเดียวนะครับ น่าจะ ถ้าคนเยอะน่าจะต้อง ผลัดกันใช้นะครับผม โอเคครับ ถือว่านั่งสบายเลยนะฮะ วิวข้างทางครับ สวยงามมากๆนะฮะ ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้านะครับไปที่ เมือง Lanzhou นะครับผมเขาเป็นเมืองหลวงนะครับของมณฑลกานซู่นะครับในช่วง 5,000 ปีก่อนเนี่ย คนจีนจากหลายๆเมืองเขาก็จะไปที่เมืองเนี่ยเพื่อเอาสินค้าไปขายนะครับไปยังเพราะว่ามันเป็นเส้นทางไปที่ยุโรปได้นะครับผมในสมัยก่อน ตอนนี้เราน่าจะมาถึงครึ่งทางกันแล้วนะฮะแล้วก็ จากที่ภูเขาอะครับมันเป็นแบบ เป็นภูเขาที่มีป่าสีเขียวๆใช่ไหมครับตอนเนี้ยกลายเป็นเขาที่เป็นแบบ เป็นหินเป็นดินแดงๆนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยนะครับผมสังเกตว่า ถึงแม้มันเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะไม่ใช่ เมืองหลักนะครับน่าจะเป็นชนบทนะครับแล้วก็บ้านต่างๆครับเขาสร้างอยู่ตามไหล่เขานะครับบางบ้านนี่ขึ้นไปบนเขาก็มีนะเป็นบ้านหลังเล็กๆแต่ว่า ตอนเนี้ยเริ่มจะมีการสร้างตึกนะครับขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ นี่นะครับสภาพห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ลงมาจากรถไฟเรียบร้อยนะครับคนเยอะมาก แล้วก็ทุกคนน่าจะอัดอั้นกันอยู่ครับก็เลยมาลมควันกันใหญ่เลยนะหลังจากเดินทางกันมานานนะครับจริงๆรถไฟขบวนเนี่ยครับเขาจะไปถึงซี่หนิงครับ อีกเมืองหนึ่งนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนเขาจะลงกันที่ Lanzhou นะครับผมเพราะว่า Lanzhou มันเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยตะกี้ที่ผมนั่งรถไฟอ่ะ แล้ว ผมเห็นหมอกใช่ไหมผมค่าฝุ่นเยอะมากนะฮะ300กว่านะครับมีบางวันขึ้นไปถึง600อ่ะ โอ้โหเดี๋ยวผมต้องไปอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะไปหาแมสก่อนนะครับ หลุดออกมาได้แล้วนะครับ ออกมานอกสถานีแล้ว เดี๋ยวตอนเนี้ยผม น่าจะต้องหาทางไปที่โรงแรมครับ ไปที่โฮสเทลนะครับ คือเหมือนสถานีที่เนี่ยเวลาออกมันออกง่ายมากเลย ก็คือ ทางออกมันเอาพาสปอร์ตไปสแกนแล้วก็ออกมาข้างนอกได้เลยครับ ง่ายมาก แล้วก็ข้างหน้าสถานีเนี่ยเขาก็จะมี ลุงๆป้าๆน่าจะเป็นรถรับจ้างอะครับ มาหาลูกค้าประมาณนี้ แต่ก็มีคนมาทักผมผมก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ตรงนี้ค่อนข้างปลอดภัยครับ มีตำรวจมีอะไรเยอะมากนะฮะ แต่ผมขออนุญาต search นะครับ ว่าจะไปโรงแรมยังไงนะครับ สถานีนะครับ มองจากไกลๆนี่ใหญ่มากนะครับผม ข้างหลังจะเป็นภูเขาเลยนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยโดน หมอกปิดอยู่นะครับ ถ้าตอนเช้าเราไม่มีหมอกน่าจะสวยนะครับ ตอนนี้ คือตอนนี้มันประมาณใกล้ๆกับ2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ฟ้าก็มืดแล้ว นะครับ แต่ยังมืดไม่เต็มที่นะ ที่นี่มันมืดช้าครับ เดี๋ยวผมต้องข้ามฝั่งไปขึ้นรถ นะครับ อ๋อ มันเป็นท่ารถ
请购票。
คือตอนนี้ครับ ผมไม่สามารถ activate card ของบัสได้นะครับ คือเขามีหลายเจ้าที่เนี่ย แล้วคันที่ผมขึ้นน่ะ มันเป็นของอะไรไม่รู้อะ แล้ว มันติดอยู่แค่ใบเดียวครับ เขาต้องให้ใส่ ID ทีนี้ผมไม่มี ID ไง ผมเพิ่งรู้ว่าที่พักผมมันอยู่ย่านแบบคนเยอะๆนะครับผม โชคดีมากเลย เพราะว่าที่นี่น่าจะเดินทางลำบากกว่าเมืองหลักๆกันนะครับ เข้าที่พักเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ผมจองเป็นห้องเป็นโฮสเทลนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นห้องแยก ห้องมันจะจิ๋วๆนะครับ ห้องปิดเดียวเองนะครับผม 4x4 นะครับ แล้วก็ ต้องใส่ทุกอย่างเองครับ ปลอกหมอนนะฮะ ผ้าปูที่นอนทั้งหลายนะครับ ผ้าห่มต้องใส่ปลอกเองนะครับ อันนี้มันที่เนี่ยมันตกอยู่แบบ แค่คืนละประมาณ 300 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ มันจะแพงกว่าห้องที่เป็นห้องรวมมานิดหน่อยครับ ผมก็เลยเลือกเป็นห้องแยกมานะครับ แล้วก็ staff ที่นี่นะครับ พูด ภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ เขาก็ แต่เดี๋ยวนี้มันดูใช้แอปแปลภาษาได้ครับ ก็ ใช้แอปแล้วก็แปลเอานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เขาก็แค่ ขอพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ จะมีขอเบอร์หรือว่า WeChat ขอ contact เก็บไว้ครับ เผื่อมีเหตุอะไรที่โฮสเทล เผื่อลืมของเผื่ออะไรเงี้ย ที่นี่จะไม่มีแอร์นะครับ เพราะว่าอากาศ ค่อนข้างเย็นนะครับ เขาจะมีพัดลมให้ตัวหนึ่งที่ปลายเตียงนะครับ แล้วก็ หัวเตียงก็จะเป็นอย่างนี้ มีปลั๊กให้นะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับ ราคานี้ราคาดีมาก แล้วก็ได้เป็นห้อง private แบบนี้นะฮะ มีที่วางนะครับ นั่งทำงานได้ด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีแบบเป็น public area ข้างนอกด้วยนะครับ เช็คอินเรียบร้อยนะครับ ก็ ตอนนี้มันประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ขอออกมา หาอะไรรองท้องครับ ตั้งแต่เช้านะครับ อันนี้ก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะครับ เขาจะเป็นเส้นแบบเนี้ย โอ้ มันจะเป็นเส้นใสๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นไก่ฉีก แล้วก็เขาจะใส่แบบน้ำมันพริกมาให้นะครับ อาหารที่นี่ส่วนใหญ่นะเขาจะถามว่าเราเอาน้ำมันพริกหรือเปล่านะครับ ถ้าใครแบบชอบทานเผ็ดเนี่ยก็ใส่มาได้ แต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดทานมันๆนะครับ ก็ สามารถสั่งเป็นแบบน้ำใสได้นะครับ เพราะว่า มันจะแบบมาเป็นน้ำมันเลยครับ บะหมี่ร้อนๆนะครับ อากาศเย็นแบบนี้มันฟินมาก แผนพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป อันดับแรกต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไปหาซื้อแมส แล้วก็ ผงซักฟอกนะครับ ต้องซักผ้า ตะกี้ไป survey มาแล้วนะครับ ที่พักเขามี เครื่องซักผ้าให้นะ มี2เครื่องนะครับ แต่ผมก็ลืมว่า ซักผ้าแล้วจะไปตากตรงไหน โอเคครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมีอะไรทำ ก็คือ เดี๋ยวจะมีเดินไปดู แลนด์มาร์คของที่เนี่ยครับ สวยมากนะครับ ยิ่งตอนคืนเนี่ยแบบเปิดไฟสวยมาก แต่ที่ผ่านมานะครับ ยังไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดมาให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ